สวัสดีครับปัทวัฒน์รัตนศิลป์ครับพี่น้องครับฝากในเด้อครับผมฝากวันที่ 23 ครับผมเปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับของคณะรัตนศิลป์ของเฮานะครับสิมีโชว์อย่างแน่สิมีเพลงอย่างแน่หรือว่าสิมีศิลปินท่านใดแน่นะครับผมฝากพี่น้องติดตาม
พี่น้องอยู่ภายรอบนอกนะครับตอนนี้ได้เริ่มทำการแสดงแล้วเด้อพี่น้องเด้อเฝ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อครับ รัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้องรัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง สามผู้นำทีมงานนักบริหารรุ่นใหม่สุริยาใหญ่คงจำได้น้องแม่เป็นสุราชาคนกลางนักวางแผนเจี๊ยบ ฐิติมาบอนแอน นางเอกผู้นำทีมงานทีมตลกใหญ่สำนั้นก็มานำเพิ่นได้หัวเธอหัวเธอสุดยอดตลกอีสานทุกการแสดงยิ่งใหญ่อลังการฝากในเด้อผลงาน อยู่ด้านหน้าเวที รัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง รัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง132นั้นคือบ้านเลขที่หมู่13เด้อมีบ้านพรสวรรค์ติดต่อตำบลบ้านเพชรอำเภอเมืองอยู่บ่อนขอนแก่นเด้อแม่พ่อ เมืองดอกคุณเสียงแคนรัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้องรัตนศิลป์มาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง
ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านซอยมาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับลูกกับหลานในเด้อ
ทีมแดนเซอร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายอู้ซ้อมกันอยังนะครับขมักเขม้น
อยู่ไกลอยู่ไกลทางไกลทางไกลสามารถมาได้ก็มาเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ขู่สู่คนสู่บ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
ถนนเหล่านาดีนะครับผมบ้านพรสวรรค์นะครับผมจังหวัดขอนแก่นครับ
มาชมความม่วนความซืนอยู่หน้าเวทีบริเวณลานหลังบ้านบ้านพักลูกหลานรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์
ฝากในเด้อครับพี่น้องครับวันที่ 23 นี้เจอกันครับ
23 ตุลาคม 2566 นี่แหละครับมวนๆที่บ้านรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับขอบคุณครับ
รัตนศิลป์อีสานนิวเจนสวัสดีพี่น้องยังเป็นทางการครับ สวัสดีครับ